เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จัดกิจกรรมงานวันมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศิริชัย นามบุรี รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นประธานเปิดพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาเข้าร่วมงาน ณ หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เติบโตคู่กับมหาวิทยาลัยและชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ มีประวัติความเป็นมายาวนานร่วมกึ่งศตวรรษ คณะมีความภาคภูมิใจในการเป็นองค์กรที่มีบทบาทหน้าที่ในการขับเคลื่อนพันธกิจตามนโยบายของมหาวิทยาลัย ดังปรัชญาของคณะที่ว่า ศาสตร์แห่งมนุษย์และสังคม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ความภาคภูมิใจในตัวตนขององค์กร เป็นที่มาของการกำหนดให้มีวันมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สำหรับวันที่ 24 กุมภาพันธ์ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ล้นเกล้ารัชกาลที่ 2 ผู้ทรงมีพระอัจฉริยภาพ และพระราชกรณียกิจที่สำคัญโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง ในด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะจึงกำหนดให้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่องค์กร เป็นขวัญกำลังใจในการสร้าง ถ่ายทอด และต่อยอดองค์ความรู้ด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นและประเทศชาติต่อไป พร้อมกันนี้ได้กำหนดให้ดอกทองหลางลาย เป็นดอกไม้ประจำคณะ โดยเป็นดอกไม้พื้นบ้านในท้องถิ่น เช่นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ที่จะอยู่คู่ชุมชนท้องถิ่นไปตลอดกาล สำหรับกิจกรรมต่างๆที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จัดขึ้นเริ่มจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิริชัยนามบุรี รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร ร่วมทำบุญทางศาสนาพุทธแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูป จากนั้นร่วมพิธีทางศาสนาพุทธเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีคณะผู้บริหาร บุคลากร และแขกผู้มีเกียรติ ร่วมกันสวดพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ ภายในงานมีกิจกรรมการแสดงมโนราจากนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 4 ทนวิถี การแสดงอนาซีตและการแสดงดีเกฮูลูปุตราปุตรีมาลายู การมอบเกียรติบัตร การมอบทุนการศึกษา กิจกรรมการเสวนา กึ่งศตวรรษ เก่าเก๋า เรื่องเล่าชาวมนุษย์ โดยอดีตอธิการบดี และคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ สังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เยี่ยมชมนิทรรศการผ้า ศิลปะ และวัฒนธรรมท้องถิ่นชายแดนใต้ ที่ถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญาด้านผ้าพื้นถิ่นใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ เยี่ยมชมนิทรรศการศิลปะสร้างสรรค์ มนุษย์ ศิลปะ ที่นำเสนอผลงานจิตรกรรม พร้อมรับชมการแสดงดนตรีสากล จาก Art Ania Music Academy โดยได้รับเกียรติจากคณบดีศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ณ YRU Art Gallery หอศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา รวมถึงการแสดงบูธนิทรรศการผลงานของคณะ และงานด้านวิจัย และบริการวิชาการ เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศทางวิชาการและศิลปวัฒนธรรม ส่งเสริมการสร้างสรรค์ผลงานของนักศึกษาและคณาจารย์ และเพื่อเป็นการเสริมสร้างความภาคภูมิใจ ความสมานฉันท์ร่วมแรงร่วมใจในองค์กร นิสรีน ปาเนเจกะ นักศึกษาฝึกสหกิจศึกษา รายงาน